สูตรคำนวณ ซี เอฟ ดี หุ้นต่างประเทศแบบง่ายๆ การเทรด ซี เอฟ ดี หุ้นต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นอเมริกาหรือหุ้นฝั่งยุโรปก็ดีนะครับมีสูตรคำนวณไม่แตกต่างกับการลงทุนทองคำหรือการลงทุน Forex เลยและเผลอๆจะง่ายกว่าด้วยนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า MTrading Thailand เนี่ยนะครับก็มีผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม ซี เอฟ ดี หุ้นต่างประเทศนะครับหรือหุ้นต่างประเทศให้คุณเทรดด้วยนะครับแล้วง่ายกว่าด้วยนะครับเพราะว่าคุณไม่ต้องมานั่งเทรดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้เครียดและการซื้อขายก็คล้ายๆกับการเทรด Forex หรือการเทรดทองคำนั่นเองนะครับก็คือเป็นการลงทุนแบบที่เขาเรียกกันว่า margin trade นะครับคือการใช้เงินประกันในการซื้อขายนะครับแต่มี leverage ครับในการคำนวณ margin นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยจะมาเรียนรู้วิธีการคำนวณ margin และวิธีการคำนวณกำไรขาดทุนแบบง่ายๆครับ simple แต่ง่ายสุดๆเลยนะฮะของ ซี เอฟ ดี หุ้นต่างประเทศกันครับเริ่มต้นที่การคำนวณ margin หรือเงินประกันที่ใช้นะครับของ ซี เอฟ ดี หุ้นต่างประเทศนะครับอันดับแรกที่คุณต้องทราบก็คือ contract size นะครับ MTrading เองเนี่ยมี contract size ของการเทรดหุ้นต่างประเทศอยู่ที่ หนึ่ง หน่วยต่อ หนึ่ง สัญญานะครับหมายถึงอะไรหมายถึงว่า หนึ่ง หุ้นมีมูลค่าเท่าไหร่นะก็เท่ากับ หนึ่ง สัญญาเลยโอ้ simple มากๆนะครับและ leverage ที่ใช้ก็คือ หนึ่ง ต่อ ห้าสิบ ครับโอ้โหสุดยอดนะฮะการเทรด ซี เอฟ ดี หุ้นต่างประเทศขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ หลอตครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้จะเป็นสมการในการคำนวณเงินประกันที่ใช้นะครับเริ่มต้นแบบนี้ครับสมมุติว่าคุณเทรดหุ้น Starbucks นะครับและหุ้น Starbucks นั้นมีมูลค่าต่อหุ้นหรือต่อหน่วยเนี่ยอยู่ที่หุ้นละ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับแล้วคุณต้องการที่จะเทรดหรือซื้อขายหุ้นอยู่ที่ หนึ่ง หุ้นนะครับสมการมีดังนี้ครับราคาเปิดคูณด้วย contract size คูณด้วย lot size ครับและหารด้วย leverage นะครับสมมุติว่าคุณซื้อที่ราคา หนึ่งร้อย เหรียญครับหนึ่งหุ้นนะครับคุณก็เอา หนึ่งร้อย ตั้งนะครับคูณด้วย contract size contract size ก็คือ หนึ่ง หุ้นนะฮะก็เอา หนึ่ง คูณด้วย lot size สมมุติว่าคุณซื้อ หนึ่ง หุ้นก็คูณด้วย หนึ่ง เพราะฉะนั้นจะได้ ร้อย คูณ หนึ่ง คูณ หนึ่ง นะครับและหารด้วย leverage leverage ของที่ MTrading คือ หนึ่ง ต่อ ห้าสิบ ครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สอง ครับคุณใช้เงินแค่ สอง เหรียญในการเทรดหุ้นที่มีมูลค่า หนึ่งร้อย เหรียญได้เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับคราวนี้อันนี้เป็นเรื่องของ margin ใช้ได้กับทุกหุ้นครับทุกตัวเลยนะครับยกเว้นครับหุ้นที่มาจากยุโรปนะครับหุ้นฝั่งยุโรปจะเป็นสมการอีกแบบหนึ่งนะครับหรือผลลัพธ์ที่ได้ต้องเอาไป convert นะครับหรือไปแปลงเป็นสกุลเงินดอลลาร์นะฮะจากค่าเงินยูโรเป็นเงินดอลลาร์ครับอันนี้ก็ไม่ยากนะครับคราวนี้มาดูกำไรขาดทุนกันนะครับสมการในการคำนวณกำไรขาดทุนของ ซี เอฟ ดี หุ้นต่างประเทศครับถ้าเป็นขาขึ้นครับประกอบไปด้วยราคาปิดลบด้วยราคาเปิดครับผลลัพธ์ที่ได้ครับเอามาคูณ contract size ครับแล้วก็คูณด้วย lot size ครับจบครับคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ได้ทันทีนะครับยกตัวอย่างครับสมมุติว่านะครับหุ้น Starbucks นะครับที่ผมซื้อไว้ที่ หนึ่งร้อย เหรียญต่อหนึ่งหุ้นเนี่ยนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับจาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับเท่ากับว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ สิบ หุ้นใช่ไหมฮะและผมซื้อทั้งหมด หนึ่งร้อย หุ้นครับสมการมีแบบนี้ครับเอาราคาปิดนะครับก็คือ หนึ่งร้อยสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อย นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบ นะครับคูณด้วย contract size ก็คือ หนึ่ง นะครับ คูณด้วย lot size ครับก็คือร้อยนะครับ ทั้งหมดก็คือผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์ก็คือ หนึ่งพัน เหรียญครับ ผมได้กำไร หนึ่งพัน เหรียญเห็นไหมฮะ ง่ายๆ ไม่ได้ยากเลยนะครับ แต่สมการดังกล่าวนี้คือสมการในกรณีที่คุณ buy นะครับ ถ้าเป็นในกรณีที่คุณ sell ซี เอฟ ดี หุ้นต่างประเทศครับ สมการมันกลับกันแค่ตัวราคาเปิดตั้งและลบด้วยราคาปิดเท่านั้นเองครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดนะฮะ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการเทรด ซี เอฟ ดี หุ้นต่างประเทศครับ คุณก็ยังทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นขาลงเหมือนกัน และใช้เงินประกันในการเข้าซื้อขายเหมือนกัน ความเสี่ยงน้อยกว่าด้วย เพราะใช้เงินน้อยกว่าครับ โดยเฉพาะลงทุนกับ MTrading เห็นไหมฮะ ไม่ยากเลยนะครับ เช่นเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ Facebook Fanpage MTrading Thailand และเพื่อไม่ให้คุณพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากเราครับ กด Subscribe YouTube Channel MTrading Thailand.